ไปที่จังหวัดสระแก้วกันบ้างนะคะ มีการแถลงข่าวค่ะ การจัดงานแสดงแสงสีเสียง แล้วก็ชมปรากฏการณ์พระอาทิตย์ลอดซุ้ม ประตูปราสาทสด๊กก๊อกธมค่ะ นายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานแสดงแสงสีเสียง และพิธีบวงสรวงปราสาทสด๊กก๊อกธม โดยได้กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความรักสามัคคีของคนในท้องถิ่น ซึ่งโดยเฉพาะในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ ก็จะได้ชมปรากฏการณ์พระอาทิตย์ลอดซุ้มประตูปราสาทสด๊กก๊อกธม พิธีสะเดาะเคราะห์สืบชะตานะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล และกิจกรรมภายในงานค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จะมีการแสดงสาธิตและจำหน่ายตลาดวัฒนธรรม การแสดงศิลปะวัฒนธรรม ตลาดวัฒนธรรม การออกร้านสาธิต และการจำหน่ายสินค้า และในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน จากเยาวชนและชุมชน การแสดงจากศิลปินบอลตาพระยา ส่วนในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ ก็จะมีกิจกรรม ขบวนแห่เกียรติยศบูชาพระศิวะนำโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะการแสดงแสงสีเสียงและก็สื่อผสมสุดอลังการ ภายใต้ชื่อชุด อัศจรรย์เกริกก้องฟ้า เทวศิลาปราสาทสด๊กก๊อกธม ปิดท้ายค่ะ ด้วยการแสดงหมอลำสุดมันจากแพรวพราวแสงทอง ร่วมกันสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งประวัติศาสตร์ งานนี้ก็จัดขึ้นเพื่อสะท้อนแนวคิดของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยว ผ่านโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี สร้างรายได้ให้ชุมชน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้วค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง ห้า ศูนย์ สอง เก้า ค่ะ